มันสามารถกินหนูได้เลยนะ โอ้ย nong-nine ปีศาจอะไรเนี่ย ว้าว ปีศาจดอกไม้
มันไม่ใช่
มาค่ะ
ไม่ใช่
โอ้น้องไม่ค่อยสบายนะคะวันนี้ nong-nine นำไปแล้วนะคะ nong-nine นำแม่ไปดูอะไรคะ กล้วยไม้รองเท้านารีใช่ไหมจ๊ะ ไปดูสิข้างในมีอะไรบ้าง ไหนอะคะ อันนี้ไม่ใช่รองเท้านาอ๋อใช่ อู้ นี่นะคะ nong-nine นำมาเลยจ้า นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ อีกพันหนึ่งใช่ไหมคะเนี่ย มีกี่พันคะน้อง น้องเดินดูให้หน่อยค่ะ อันนี้ไม่ใช่ของจริงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่นะคะ โอ้ วันนี้น้องหายไข้ยังคะ ยังไม่หายเหรอคะ อธิบายให้หม่ามีฟังหน่อยค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะ รองเท้านารีเหลืองเลยนะคะ อันนี้ นี่ จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ
ข้างในนี้ก็จะมีพวกใบไม้พวกปูนค่ะ
ด้านในมีอะไรนะคะ
ด้านในมีปูนแล้วก็ใบไม้ค่ะ น่าจะไม่ใช่ศิลปะแล้ว
อ๋อ ไม่ใช่ศิลปะนะคะ
นี่ค่ะ
น้องต้องเดินไปทางนี้ โอเคค่ะ ใช่ค่ะ น้องระวังตกค่ะ นานยายล่ะคะ
ตรงนี้เหมือนกันนะคะ แต่เป็นสีขาว
อ๋อ ตรงนี้เหมือนกันแต่เป็นสีขาวนะคะ
ตรงนั้นก็จะเป็นดอกนี่นะคะ ก็จะเป็น ดอกไม้เหมือนกันนะคะ แต่ค่ะที่เขาไม่ได้ ทำเป็นแบบ ไม่มีเอมี่อะไรนะคะ โอ้ มีโซนนู้นด้วยค่ะ
มีอยู่กลางหนองน้ำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้น้องอยู่ที่ ดอยอินทนนท์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
มาดูโครงการดอก อะไรคะ รองเท้านารีนะคะ
ทุกคนพร้อมจะกระโดดน้ำกับnong-nine ค่ะ
โอ้ยกระโดดน้ำเลยล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวnong-nineพาทุกคนไปดู ภูเขา
ภูเขานะคะ ดูอะไรอีกคะ โอ้น้องไม่สบายค่ะวันนี้ รองเท้านารีเมืองกาญ เป็นหนวดฤาษีเลย เหมือนจริงๆเลยเนาะ แต่ว่าของจริงยังไม่รู้อยู่ตรงไหนเลย อันนี้จะ
รองเท้านารีเหลืองกับบีนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นกล้วยไม้ดินนะคะ
แล้วดูตรงนี้สิคะคืออะไรก็ไม่รู้
เป็นรากค่ะ รากกล้วยไม้นะคะ
โอ้ ค่ะ อันนี้เป็นรองเท้านารีดอยตุงนะคะ
จ้า ตรงนี้เป็นรองเท้านารีดอยตุง
โอ้เหมือนจำในลูกเลยค่ะ
เหมือนไหมคะ รองเท้านารีคางกบนะคะ เหมือนไหมคะทุกคน
เหมือนค่ะ
เหมือนมากเลยนะคะเนี่ย
ลองทำต่อดูนะคะ
อ่ะ
ว้าวแม่มีทาง
ทางลาดชันน้องระวังนะคะ บริเวณนี้เป็นดอกพญาเสือโคร่งนะคะ
แม่
กำลังจะบาน
มีตรงเข้าดอกไม้ตรงนี้ด้วย
โอเคค่ะ นี่เป็นเรือนเพาะชำนะคะ เรือนเพาะชำดอก รองเท้านารี
สภาพหมู
โอ้ย มีหมูกับช้างด้วย
โอ้โห
<laughs> ทำไว้ให้เป็นบรรยากาศสวนเฉยๆค่ะลูก
เหมือนหมูเน่าอ่ะ
หมูเน่าจริงไหม
หมูโดนตะไคร่แล้ว
น้องนำมามีไปไหนคะ
คลิปนี้จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้nong-nineด้วยนะคะ กดไลค์กดที่ไหนกับคุณก้า